ในแต่ละปีนะคะดิฉันเชื่อว่าหลายคนได้ทำกิจกรรมการตั้งเป้าหมายให้กับชีวิตตัวเอง และวางแผนเอาไว้ว่าอยากให้ผลลัพธ์เนี่ยเกิดขึ้นตามเป้าที่วางไว้ นอกจากเราจะมีเป้าหมายที่ smart แล้ว ใหญ่ท้าทายพอ แต่ไม่ใหญ่เกินไปจนเอื้อมไม่ถึง นอกจากนั้นเจ้าของเป้าหมายยังจะต้องมี commitment หรือการให้คำมั่นสัญญาต่อเป้าหมาย และมีการ action ลงมือทำอย่างมุ่งมั่นจริงจัง โดยไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค และถ้าเป้าหมายนั้นได้เกิดจากกระบวนการที่ตั้งมาอย่างดีแล้ว และคนที่เป็นเซียนเป้าหมายทั้งหลาย แล้วก็นักสร้างผลลัพธ์ทั้งหลาย ก็จะรู้ดีว่านอกจากการตั้งเป้าหมายที่ใช่ เอื้อมถึง ปรับเปลี่ยนได้ และได้ลงมือทำด้วยแล้ว ลงทุนลงแรงกายแล้ว ยังจะต้องมีการใช้จิตภายในของเราอีกด้วย จึงยังมีอีกกิจกรรมหนึ่งที่เซียนเป้าหมายเขาทำกันนะคะ นั่นคือการ manifest หรือการใช้จิตดึงดูดผลลัพธ์ให้มันเป็นรูปธรรมภายในเร็ววันนั่นเอง และคลิปนี้เราจะมาทำไกด์ manifesting ด้วยการใช้จิตภายในดึงดูดผลลัพธ์รายวันไปด้วยกัน สำหรับคนที่มีเป้าหมายและมี commitment มาอย่างดีแล้ว ตามไปดึงดูดผลลัพธ์ให้เกิดขึ้นพร้อมกันทุกวันเลยนะคะ และกิจกรรมการดึงดูดผลลัพธ์ผ่านทางจักระลายนี้ แนะนำให้ทำทุกเช้าก่อนตื่นนอน และทุกคืนก่อนนอน รวมถึงกลางวันนะคะ ที่สามารถทำแทนการ break off ปลีกตัวจากการงานที่คร่ำเครียดเป็นช่วงๆได้ทั้งวัน รับประกันผลดีแน่นอนค่ะ ตอนนี้ให้เรานั่งหรือนอนในท่าสบายผ่อนคลาย แล้วหายใจเข้าลึกๆถึงสะดือ กั้นหายใจตรงสะดือ นับ สาม สี่ แล้วเป่าลมหายใจออกทางปากช้าๆยาวๆ แล้วทำซ้ำเดิมอีกรอบ จนคุณรู้สึกโล่งสบายผ่อนคลาย แล้วหายใจเข้าออกลึกๆ ยาวๆเบาๆ ทางจมูกปกติ อยู่กับลมหายใจที่สงบมีสมาธิ ละเอียดเบา จากนั้นเราจะใช้เทคนิคของการโฟกัสแบบไล่ทีละจักระ ให้คุณค่อยๆหลับตา แล้วเริ่มต้นที่การผ่อนคลายที่ใบหน้า ผ่อนคลายที่หน้าผาก คิ้ว แก้ม ริมฝีปากผ่อนคลาย ลำคอ ต้นคอ หัวไหล่ หน้าอก หายใจลึกยาวผ่อนคลาย แขน สะโพก ขา ลงไปถึงปลายเท้า ตอนนี้ผ่อนคลายทั้งตัว หายใจนำออกซิเจนเข้าลึกละเอียด มีสติรู้ แล้วนำจิตไปจดจ่อที่ปลายก้นกบ หรือทวารของเรา จักระที่หนึ่ง ตลอดเวลาจนกว่าจะได้ยินการบอกให้เปลี่ยนตำแหน่ง ในจินตนาการให้เห็นตัวเองเข้าไปในห้อง ห้องที่มีมะเขือเทศลูกโตสีแดงเต็มห้อง ชื่นชมห้องมะเขือเทศสีแดงที่สวยงามนั้น เดินลึกเข้าไปถึงหลังห้องสีแดงสองข้างทางนั้น หายใจลึกๆ ค่อยๆหายใจออก แล้วเลื่อนจิตขึ้นมาจดจ่ออยู่ระหว่างสะดือ เหนือบิกินี่ไลน์ จากนั้นจินตภาพเห็นว่าเราเปิดประตูเข้าไปในห้อง ห้องที่มีผลส้มลูกโตเต็มห้อง เดินชมในห้องส้มนั้น เดินเข้าไปถึงหลังห้อง หายใจเข้าลึกๆ แล้วหายใจออก จากนั้นเลื่อนจิตขึ้นไปจดจ่อที่ใต้ลิ้นปี่ เหนือสะดือ นั่นคือจักระที่สาม และจินตนาการว่าเปิดประตูเข้าไปในห้องมะนาว มะนาวเลมอนสีเหลืองสดใสเต็มห้อง เดินเข้าไปชมห้องมะนาวนั้น สูดหายใจเข้าลึก เดินไปจนสุดหลังห้อง หายใจเข้าและออก เลื่อนจิตขึ้นมาจดจ่อที่ระหว่างกลางหน้าอก ผ่อนคลาย จินตภาพเห็นตัวเราเองเปิดประตูบานสุดท้าย เข้าไปเห็นทุ่งหญ้าสีเขียวขจี อ่อนนุ่ม ลมพัดสบายอากาศสดชื่น หายใจเข้าลึกสูดอากาศเอากลิ่นอายธรรมชาติ และความเขียวขจีนั้น รับโอโซนอันบริสุทธิ์ สะอาด หายใจเข้า และออก เลื่อนจิตขึ้นมาจดจ่อที่ต้นคอด้านหน้า ระหว่างปุ่มกระดูกไหปลาร้า จินตนาการเห็นทะเลสีฟ้าครามเข้ม และภาพตนเองเดินไปนอนชมท้องฟ้าสีครามเข้มนั้น บนเปลริมหาด แล้วหายใจเข้า ลึก และออก จากนั้นเลื่อนจิตขึ้นมาจดจ่อที่หน้าผาก และกลางศีรษะ มีสติละเอียดรับรู้สัมผัสจุดที่กลางหน้าผากและกลางศีรษะในเวลาเดียวกัน หายใจเข้าลึกๆยาวๆ จินตภาพเห็นดอกไม้ ดอกเล็กดอกใหญ่ สีชมพูสวยงาม และสีม่วงเหมือนสีลาเวนเดอร์ ลอยร่วงโปรยลงมาจากฟากฟ้า โปรยปรายลงมาบนตัวเรา บนพื้นที่ที่เรากำลังนอนรับลม บนเปลริมหาด หายใจเอาความสวยความหอมนั้นเข้าลึกๆ ตอนนี้เราจะใช้การนำทางที่ลึกที่สุดภายในของตัวเราเอง สู่ผลลัพธ์และความสำเร็จ วันนี้ตัวเราชีวิตเรา มีโกลมีเป้าหมายใดที่ต้อง achieve หรือทำให้ได้ผลลัพธ์จากการลงแรงและคำมั่นสัญญาจริงจังของเรา ให้เราจินตภาพเห็นเป้าหมายของวันนี้ผุดเด่นขึ้นมาตรงหน้า แล้วหายใจเข้าลึกๆ เราได้เห็นภาพเป้าหมายสวยงามนั้นชัดเจนของเราแล้ว เรามั่นใจ ภูมิใจในเป้าหมายนี้ มันใช่ มันถูกต้องแล้ว เชื่อมั่นใน Inner Guidance ของเราที่ผุดขึ้นมาตอนนี้ ระหว่างที่จิตกำลังสัมผัสอยู่ระหว่างกลางหน้าผากและกลางศีรษะ หายใจเข้าลึกยาวกับความมั่นใจนั้น จากนั้นให้เราจินตภาพเห็นผลลัพธ์ของเป้าหมายนี้ว่ามันเกิดขึ้นจริงแล้ว เรามองดูเหตุการณ์สถานการณ์ และภาพของผลลัพธ์ที่สำเร็จนั้นที่เป็นจริงนั้น เห็นรายละเอียดความสำเร็จนั้นชัดเจน ราบรื่น ง่ายดาย มั่นใจ ภูมิใจ สบายใจกับผลลัพธ์ของความมุมานะ และคำมั่นสัญญา และความเต็มที่ของเราเอง กับสิ่งที่เป็นสัจธรรมที่เราคู่ควร นั่นคือผลลัพธ์และความสำเร็จแบบนี้ หายใจรับเอาภาพความสำเร็จนั้น ลึกๆ ช้าๆ ยาวๆ จิตยังสัมผัสอยู่ที่กลางหน้าผากและกลางศีรษะ ขณะที่ดอกไม้สีชมพูและสีม่วงแห่งความสำเร็จกำลังโปรยปรายลงมาเรื่อยๆ ชีวิตมันสวยงาม โลกนี้มันสวยงาม ความสำเร็จและผลลัพธ์คือสิ่งที่คุณคู่ควรและคุ้มค่ากับความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณ หายใจเข้าลึกยาวอีกครั้ง แล้วค่อยๆจินตภาพเห็นตัวเองลุกขึ้นจากเปล ตอนนี้ให้จิตเลื่อนลงกลับมาจดจ่อที่ต้นคอ แล้วเห็นภาพตัวเองเดินกลับไปยังทุ่งหญ้าสีเขียว จากนั้นจิตเลื่อนลงมาจดจ่อที่กลางหน้าอก หายใจเข้าลึกช้า พร้อมกับความมั่นใจ เดินกลับเข้าไปที่ประตูห้องมะนาว เลื่อนจิตลงมาจดจ่อที่ใต้ลิ้นปี่ แล้วเดินกลับไปที่ห้องส้ม แล้วเลื่อนจิตกลับลงมาจดจ่อที่ใต้สะดือเหนือบิกินี่ไลน์ หายใจเข้าลึกๆ แล้วเดินกลับมาที่ห้องมะเขือเทศสีแดงลูกโต พร้อมกับความมั่นใจ ความสุข ความภูมิใจ กับความสำเร็จและผลลัพธ์นั้นของคุณ ให้จิตเลื่อนลงมาสัมผัสจดจ่อที่ปลายก้นกบ ปลายทวารของเรา หายใจเข้าลึกๆ พลังความสำเร็จ ความมั่นใจ ภูมิใจ ราบรื่น ง่ายดาย มันเป็นของเราเสมอ อยู่กับเราเสมอทุกย่างก้าว หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ รับเอาทุกการ support ช่วยเหลืออุ้มชู คำนำทางจากตัวคุณเองภายใน จากจักรวาลนี้ คำนำทางที่ใช่และที่นำพาจะปรากฏให้คุณเห็นเสมอ จากนั้นค่อยๆลืมตาขึ้น และขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันแห่งผลลัพธ์ที่ใช่ที่สุดนะคะ